ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ Good morning นะคะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยหรือว่าหวยรัฐบาลเวียดนามฮานอยสี่ฮานอยนะคะ ได้แก่เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะจ๊ะ ก่อนที่จะมารับชมเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทางเพื่อให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงนะจ๊ะตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะจ๊ะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆอาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแค่คลิปวิดีโอ นำเสนอเท่านั้นนะคะให้รับชมด้วยความบันเทิงนะคะพี่น้องจ๋าโอเคจ้าไม่พูดมากเจ็บคอเนาะ เรามาดูของเมื่อวานก็คือวันที่ยี่สิบสามกันดีกว่าว่ามีเข้าตัวไหนบ้างเมื่อวานนะคะพี่น้องจ๋า อ่าคลิปแรกที่ให้ไปนะคะ อ่าเลขตารางเลขตารางเออเลขตารางมีเข้าไหมเอ่ยเลขตารางมีเข้านะคะ หนึ่งศูนย์เก้า ออกหนึ่งศูนย์เก้าหรือเจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้าใช่ไหมหนึ่งศูนย์เก้าก็ออก ออกเลยนั่นน่ะ แถมเจาะเจาะให้หนึ่งศูนย์เก้าก็เข้าตรงๆเลยแมันบอ เมื่อวานเข้าหนึ่งศูนย์เก้าหรือเจ็ดศูนย์เก้า แต่เขียนเป็นหนึ่งศูนย์เก้านะ ไอ้เจ็ดศูนย์เก้า เมื่อวานเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้าอันนี้ไม่ใช่เนาะ จะไปยิงเสียของตัวเองก็ไม่ใช่เจ็ดศูนย์เก้าเนาะเมื่อวานแต่ว่าได้สองตัวเลขตารางเก้าศูนย์ศูนย์เก้าได้เนาะแถมเจาะให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าใครไปกลับเอาก็ได้นะคะพี่น้องสาสามตัวตัดเล่นก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ารอบแรกเฉพาะกิจก็เข้าเลยเนาะ อ่าเจ็ดสอง เจ็ดสองเจาะเข้าไม่เข้าแปดสามไม่เข้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ไม่เข้าเจ็ดสี่เจ็ดไม่เข้าแปดศูนย์ แปดศูนย์เลขตารางเข้านะคะพี่น้องจ๋าแปดศูนย์ หกแปดศูนย์ หกแปดถ้าใครกลับหัวเอาเป็นเลขหกนี่ก็ได้นะคะสามศูนย์ สามศูนย์ไม่เข้านะคะคลิปแรกนะจ๊ะแต่ว่าคลิปที่สองเจาะให้ อันตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลยบอกให้ฟันสี่เจ็ดนะเห็นไหมมันเข้าเลยสี่เจ็ดรอบที่ รอบที่สามก็รอบปกตินะเข้าเลยนะเห็นบอสายสุขภาพวิ่งสี่กับเจ็ดนะเข้าเลยตรงๆนะเห็นบอ เห็นบ่พี่น้องดีใจกับคนที่เขาเกือบแตกสามเนาะหนึ่งสี่เจ็ดให้ไปหนึ่งสี่เจ็ดมันออกหนึ่งสี่ศูนย์โอ้ยผิดแต้มเดียวเนาะพี่น้องเนาะเสียดายคัก แต่เราก็ได้สองโตน่ะสี่เจ็ดตรงๆเลยเนาะ สี่หนึ่งน่ะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ถ้าใคร มันก็ไม่ได้อีกเลยเพราะมันอยู่ข้างหน้าแต่มันได้สี่เจ็ด ก็เม็ดเดียวเนาะได้สองตัวก็โอเคละ ก็ดีใจกับคนที่ได้เนาะพี่น้องเนาะส่วนเจาะเจาะไปเจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสองสองเจ็ด ไม่เป็นไรจ้ะ เรามาดูของวันนี้ดีกว่าวันนี้ เลขตารางไปที่ แปดหนึ่ง เจ็ด หก สามศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าแปดหนึ่งเจ็ด หกสามศูนย์ค่ะ เน้นไปที่แปดกับเจ็ดนะคะ แปดกับเจ็ดนะคะแปดก็ไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ดนะคะ แปดเก้านะจ๊ะเจ็ดก็ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะ ส่วนแอดมินชอบก็จะมีแปดหนึ่ง กับแปดเจ็ดนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ มีแปดหนึ่งกับแปดเจ็ดนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะแปดหนึ่งกับแปดเจ็ดนะคะส่วนเลขเจ็ดนะคะไปที่เจ็ดหนึ่งค่ะ เจ็ดสี่ค่ะตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องจ๋าตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแล้วก็ชุดกันชุดกันเอาไปแค่สองคู่ แปดสี่ ห้าแปดไม่ต้องเลือกเยอะ ไม่ต้องเอาตัวเลขเยอะเข้าก็คือเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขสามตัว เอาไปแปดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสามนะคะพี่น้องแปดหนึ่งเจ็ดเอาใหม่เอาใหม่เขียนใหม่นี่แปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งหกสามนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนเบิ้ลไปที่ วันนี้เบิ้ลแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดนะคะพี่น้อง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้องจ๋าแล้วช่วงบ่ายก็จะให้อีกเม็ดเดียวอีกอีกคลิปหนึ่งนะคะฝากติดตามด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านเฮงๆรวยๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะโชคดีมีชัยทุกท่านค่ะ